สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ พิงกี้อยู่ที่บ้าน บลูเมาเท่น นะคะ บ้านพูลวิลล่าหรูเปิดใหม่ บน เขาตะโลนะคะ อยู่พัทยาใต้ใกล้หาดจอมเทียนเพียง 6 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ขับรถไม่เกิน 15 นาทีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คือบ้านบลูเมาเท่น 4 ห้องนอน 6 เตียง พักได้ถึง 15 ท่านนะคะ ฟังก์ชันครบเลยนะคะ มีโต๊ะพูลใหญ่มากนะ เดี๋ยวพิงกี้พาดูบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ มีสนามหญ้ากว้างมากๆนะคะ เป็นบ้านที่มีพื้นที่เยอะมากๆนะคะ ฉีกแนวพูลวิลล่าทั่วไปเลยนะ เป็นบ้านที่มีเนื้อที่เยอะนะคะ ไม่อึดอัดเนาะ โล่งโปร่งสบาย สระว่ายน้ำก็ใหญ่มากขนาด5 คูณ 10 เมตรเลยนะคะ มีห่วงยางลูกบอลให้นะคะ bean bag เชลฟี่ ที่จอดรถในบ้านได้ 2 คันหน้าบ้านได้ยาวๆเลยนะคะ บ้านสวยนะ ที่จอดรถในร่มด้วย เป็นประตูรีโมทนะคะ มีครัวข้างนอกด้วยนะ แล้วก็สวนกว้างมากๆเลยนะคะ นี่เดี๋ยวพิงกี้จะพาชมบ้านทุกจุดทุกมุมมองเลยนะคะ บ้านเปิดใหม่ ยังว่างทุกวัน <laughs> ยังไม่มีจองมาเลยนะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ สำหรับบ้านสวยหรูแบบนี้นะคะ จัดโปรโมชั่นวันอาทิตย์ถึงพฤหัส นะคะ ราคาพิเศษไปเลยนะคะ จาก 7,900 บาทลดเหลือแค่ 6,900 บาท พักได้ถึง 12 ท่านเลยนะคะ นี่พาพูลวิลล่าสวยหรูจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูข้างในพร้อมกันเลยเนาะ บ้านสวยตรงปกนะคะสระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะ สระว่ายน้ำใหญ่เลยนะ พื้นที่ทำกิจกรรมเยอะมากนะคะ นี่มี bean bag ด้วยนะคะ ที่นั่งครบเลยที่นั่งเยอะมากนะคะ ข้างในไฮไลท์เลยคือโต๊ะสนุกค่ะ โต๊ะสนุกเขาใหญ่มากๆนะคะ แทงกันจนสว่างไปได้เลยนะคะ เพราะว่า โต๊ะสนุก 10 ฟุตเลยทีเดียว5 คูณ 10 ฟุตนะคะ มีครัวให้ทำอาหาร อุปกรณ์เตาปิ้งยงปิ้งย่างอย่างดีนะคะ สวัสดีทุกท่านใครที่กำลังหาพูลวิลล่าสำหรับปาร์ตี้หรือวันพักผ่อนสำหรับครอบครัว พิงกี้แนะนำบ้านหลังนี้เลยนะคะ ชื่อว่า Blue Mountain นะคะ บ้านพักเปิดใหม่นะคะ ราคาไม่แพงมากแต่หรูคุ้มค่าสมราคามากนะคะ ที่เห็นอยู่นี้จะเป็นโต๊ะพูลโต๊ะสนุกนะคะ 6 ขานะคะ 10 ฟุตเลย แล้วก็มีไฟเทค กลับมาหรือยังนะคะ เน็ต นะคะเน็ตหลุดไปเหรอ นะคะ เน็ตหลุดไป นะคะสวัสดีค่ะ นะคะเน็ตหลุดไปทำไงดี นะคะ เน็ตหลุดไปนะคะ สักครู่ ต่อเลยนะคะต่อ มาหรือยังนะคะ มาหรือยังมาหรือยัง นะคะ <laughs> เมื่อกี้เน็ตหลุดนะเดี๋ยวเราต่อกันเลยนะโอเคนะคะ เมื่อกี้เราพูดถึงไหนแล้วนะคะ พูดถึงโต๊ะพูลโต๊ะสนุกนะคะ10 ฟุตแล้วก็มีไฟเทคนะคะแล้วก็มีคาราโอเกะมีไมค์มีWi-Fi ฟรีเลยนะคะบ้านสวยมากๆเลยนะคะห้องนอนแรกนะคะมีทั้งหมด2เตียงนะคะมีทั้งหมด2เตียงเลยนะคะห้องน้ำในตัวนะคะมีอ่างอาบน้ำด้วยจ้ะ นะคะมีอ่างอาบน้ำด้วย นะคะบ้านสะอาดมากนะคะใหม่มากเลยนะคะมีอ่างอาบน้ำ2ห้องเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าชอบแช่อ่างนะหลังนี้ตอบโจทย์มากเลยนะคะหลังนี้ก็วิวสระว่ายน้ำนะคะสามารถเปิดประตูแล้วกระโดดลงสระได้เลยนะคะ นี่สวยมากนะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ห้องที่1แล้วใช่ไหม นี่เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปนะคะ นี่ห้องถัดไปนะคะก็ เตียงใหญ่6ฟุตเลยนะคะสวยหรูนะคะตกแต่งสวยหรูเลย นะคะ แล้วก็ห้องน้ำในตัวอีกเหมือนกันนะคะห้องน้ำในตัวเลยนะคะ นี่เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูห้องถัดไป บ้านสวยหรูมากนะคะบริเวณบ้านกว้างนะคะไม่ต้องกลัวว่าเดินแล้วจะชนกันนะคะ ใหญ่มากจริงๆนะคะ <laughs> ห้องนี้แอร์2ตัวสำหรับใครที่ขี้ร้อนนะคะ ห้องนี้ตอบโจทย์เลยแอร์2ตัวไม่พอมีพัดลมด้วยจ้ะนะคะมีพัดลมด้วยนะจ๊ะ โอเคนะคะเดี๋ยว ในส่วนของครัวเราก็มีห้องน้ำส่วนกลางตรงนี้ นะคะ ลืมเปิดไฟนะเข้าไปมืดไหมนะคะ ก็จะสามารถเชื่อม ตรงนี้ได้นะคะเชื่อมห้องนอนกับตรงนี้ได้นะ นี่ ก็ มีห้องอาบน้ำนะคะ นี่เลย แล้วก็เดี๋ยวห้องที่4พิงกี้พาไปดูห้องที่4นะ ห้องที่4นี่นะคะ เตียง2เตียงนะมีอ่างนะคะมีอ่าง2อ่างเลยนะคะ นี่นอนได้เลย12ท่านและเสริมโซฟาเบดได้อีกนะคะเสริมได้ถึง20ท่านเลยชาร์จคนเกินเพียง300บาทเท่านั้นนะคะเสริมได้ถึง20ท่านเลยนะคะ สำหรับวันเสาร์ยังว่างทุกเสาร์เลยนะคะยังว่างทุกเสาร์เลยนะคะแล้วก็วันธรรมดาก็ยังว่างนะคะ นี่สามารถทักไลน์มา ดูรายละเอียดได้นะคะถ้าท่านใดสนใจนะคะ โอเคนะฝากไว้ด้วยนะคะบ้านสวย ตรงปกนะคะ บลูเมาเท่น นะคะ อยู่พัทยาใต้นะคะ ครัวอุปกรณ์ครัวครบมากนะคะมีทุกอย่างเลยนะคะเตาปิ้งย่างเราก็มี นะคะบรรยากาศดีมากๆนะคะ โอเคพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ ฝันดีนะคะราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ